ใหม่ส่ง่าหม่ส่งพี่น้องขาตามมาดังเสียงดีมาตัวพี่เดีโอขาวในคณะเอาขาวันมาใน,นกอล์คขามาเรียนอีกไทยกับจอมกันแท่งในคณะวันมะใน,นกอลิกแาวขาถกว่าในสลาโอในคณะเป็นในมาตราเมกอนในคณะในมาตราเมกอนเป็นเสียงสลาโอเนี่ะนนกลนนุ่ะก็ว่าเสียงสลาโอไดราปว่า มาอยู่ในมาตราเมโกนในมันเตะหลายหางพางมันนี่กันเนาะเตียมเตรียมมีหางพังบนเจ้าไหกเนาะเตียมมีหางพางเหมือนเจ้งไหนนี่ค่ะเพราะว่ามาอยู่ในมาตราเมโกนในนี่กันเนาะกลยกระว่าไปอยู่ห่างกลยมันเตะก็มีอยู่นี่กันเนาะเป็นห่างในกันเนาะสระโอก็ป่ออ่างใส่ก็เป็นอ่อโอโอนี่ยนะเนาะป่อก็ไก่ใส่ก็ก่อโอโก้ให้ในงานเนาะ พอมันกวยแต่ก็มีอยู่เนี่ยกระน้อกวยกอพอมาอยู่ในมาตราเมกนกนอันนั้นกอในจุ้มเมกนกนแต่ก็มันติดเรียงายห่างพังมันเนี่ยกระน้อก็มีเจิงหัวแนวกัดติกัดตีเพนโดยจ้ำกันกรเนาะกอเปลี่ยนเจิงไหนเนี่ยกระน้อล็อกลอ่านวางกอกอโอนอกนเนี่ยกระน้ออ่านจอเลยกรเนาะ ในในในมีสระโอไว้ในกันเนาะไทยก็ห้องว่าสระเปลี่นรูปันเนาะมันเรียกลายหางพางนั่นแนะเนาะเปลี่นนั่นเรียกลายคณะเปลี่นเรียกลายรูปก็เปลี่ยนหางพางนั่นกนะันเนาะสระเปลี่นรูปเนี่ยก็ปองว่าสลาเรียกลายหางพางมันเห็นในันเนาะอันนี้ก็อ่านว่าโกอโอโอนอกวนในคนณะพอเปลนอีกแถวข้าก็ อที่สองนาเพชกนจำนากลนหรืเนนะาะก็ยกัว่าอีกไทยแต่ก่อนเนะี่ยเป็นกนเนี่ยคำเดียวกันเะนาะกอโอนอกนเนี่ยคำเดียวกันเะนาะกอโอนอกนกอโอนอกนไม่เอกกนเนี่ยคเนาะบอใส่ไหมอกกันเนาะบพไม่โทรกันเป็นก,นะก,กนะนเนี่ยนะกนกนโกนเนี่ยนะเนาะอันนี้ก็อ่านว่าคอโอนโะคนเะนี่ยคเนาะ โคนโคนไม่โคนโคนคนไม่โูกโคนโคนโคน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 โคนโคนาะอโคนนโคก็คนโคนอตนโนตนโตนโนโตนอตนตนโตนโคนนโคนโคนโนโคนโคนโนโคนโคนโคน้นปนโคนโ้นโคนโคนโ้นโนโคนโคนโนาะนโยนโนโ้นหลนโนโนโลนโนโนนน โอนโอนโอนชนชนชน,ชน,นเนขัเนอ่าน,นเนียงในขะ้อันนี้ก็จะเปลี่ยนลอกลายวาลอกลายอ่านมั่นในขันอ่านก็ม่อหยาบดังเกาเ่านค่ะง่ายอยู่นขั้นานก็ในก็ขัตมมนน้ตอนพึ่ดูมั่นในค่ะตอนเพื่อดูมั่นก็มีกันหน่ายในขั้ะาก็ได้มาพึ่อันว่าจ้อมกันนค่ะขอโอนอขนในขันาะ ตอาตาคนตาในก no no ันเนาะขนตาก็เป็นเน้กันเนาะนี่ยค่ะขนตาเป็นเน่ในกันนอนจะเนี่ยกันเนาะขนตาเป็นเน่ในกันเนาะในในไทยของว่าคิ้วนี่กันเนาะขนคิ้วนี่ค่ะขอว่าคนค well ิ้วนี่กันเนาะในคนตาก็จะเป็นเน่กันเนาะเป็นเนี่ยค่ะขนตาในกันเนาะคอโอนเนาะนโจโอนเจนขนจนในกันเนาะ คนจนก็ปองว่าคนผานีน่คณะนะผานในพี่น้องไทยห้องว่าคนจนในคณะนะอัน้น,น,นก็ปเป็นนเี่ยนคนบาเมียซ้ำคลองวาคนรวยในคณะห้องก็จะนคะนะคนจนเนี่ยก็เปลี่ยนคนผานเนี่ยค่ะชอโ,อโนชนกอแอ,อเวแก้วไม่โทแก,ก้วสวนแก้วในคณะอนอวนแก้วก็บอกว่าหลอกก็กันคณนอันะนจะว่านตะีนะนะ โหคามาลหรือหรือการมาก็ตีฟางอันนี้ก็โจนเกลียวแล้วในขณะเนาะจนเกลียวแล้วในขณะเนาะฟองตจนเลงกันเนาะโจนเกลียวได้ฟองตจนเลงครัหลอกกวาดกันในขณะเนาะอันนี้ก็ไม่ได้กว่าดแทงอันนีใครับดอโอนโดนตอดออีตรีนี่กันเนาะอันนี้จะได้อ่านจอมกันนะจะว่าอ่านตอยก็ลออีลี่ลออีลีนั่นจะเจนกันนะ อันมาตอโลอีตรีนี่กันเนาะลนตรีนี่กันเสียง Jamie, ที่มาดจอมกันนี่กันเนาะเสียงตาอินเสียงล่าอินนี่ม้าโฮมกันนี่กันออกออกเสียงว่าตรีนี่กันเนาะเจว่าตาลีตาลีเจเจนี่กันเนาะอันว่าตรีนี่กันลนตรีก็ปองว่าเป็นเครื่องต่อยตึงนี่กันเนาะต่อยตึงตึงต้องตึงตึงตึงแจงนี่กันเนาะเครื่องต่อยตึงนี่กันทอโนทนดอยใดไม่ทน ได้ในกันเนาะทนได้ในกันเนาะทนไหลก็ปอง่าเยื่นกันได้นะ่ค่ะเนาะก็ไทยคลองว่าทนได้ในกันเนาะทนในเป็นเยื่นในกันเนาะได้ก็ไหลในกันเนาะทนไหลก็ยื่นกันไหลในกันเนาะอันนี้ก็อ่านว่าขางขางบนในกันเนาะขางบนนะครับคออ่างอคางไม่ถูกข้างบ่อโอนอบนขางบนในกันเนาะขางบนก็ปอง่าตั้งเหนือนกเนาะตั้งเหนื้อ ข้างล่างเนี่ยก็บอกว่าตังไตกันเนาะข้างวนข้างล่างเนี่ยกันเนาะตังเหนือตังไตเนี่ยกันเนาะปอตังจานำพักไตเนี่ยกันเนาะพักไตเนี่ยับปองตังจานปอตังห่วงน้ำพักเหนือเนี่ยกันเนาะไทยก็ได้ห้องจะเนี่ยนเนาะวอโอนวนวอเอนเวียนวนเวียนเนี่ยกันเนาะวนเวียนก็บอกว่าปั่นกาอ กวางอะไรก็ก้าเก้าขึ้นว่าขึ้นที่เก่าอย่างเงาเนาะไทยของว่าววนวนเวียนอย่างเงาเนาะปั่นกับปั่นขึ้นที่นั่นนะคงาเนาะหิ้มนั่นอย่างเงาเนาะปั่นกับปั่นขึ้นที่้นั่นเลยค่ะไทยของว่าววนเวียนอย่างเงาเนาะตเนต้นไม้โตต้นไมอยไม้ไม่โทไม้ต้นไม้นี่างเงเนาะต้นไม้ก็บอกว่าต้นไม้นะเนาะอันนี้บีนอกคัตเรสตี้อย่างเงเนาะมันจะมีสองโตเสียงคล้เหมือนกันไว้เลยค่ะ ต Miller, expert, ้นไม้เนี่ยก็เป็นแจนแนี่ยกัเนาะเพราะไม่แน่ๆอ่ำเนี่ยกัเนาะอ่ำไม่กินเนี่ยก็อ่ำกินไม่ไปเนี่ยก็อ่ำกว่านะ่ยนะเนาะไม้แต่เนี่ยนะไม่อีกไม้อันนี้ไม้เนี่ยกัเนาะก็จะว่าเพราะว่าเขากัดทอนพี่น้องไทยของเราเตก็ไม่ไม่ไม่เนี่ยเหมือนเสียงว่ามันเฉงแค่มันเสียงเฉงไม่อีกเนี่ยนะไม่เหมือนกันก็จะว่าพราะว่าเตรียมมาแต่ก่อนใจขนาดเขากัดเตรียมใชนั่นเนี่ย ต้นไม้เนี่ยเตรียมตัวได้ใจกันนะแต่เป็นไม้โทเนี่ยกันเนาะต้นไม้เนี่ยครับนั้นก็ไพ่ไหมเนี่ยกันเนาะไพ่ไหมไพ่ไหมเนี่ยกันนะไพ่ไหมก็แจ็ดเนี่ยกันเนาะใส่ตัวแน่ตใจใจ็ตัวแน่กันนะปุ๊บไพ่ไหมเนี่ยกันเนาะใจ็ดเจ็ดใกันเนาะคำในก็หอโอนอหนทางอทางหนทางเนี <ka an S 1> ่ยก so ันเนาะหนทางก็บอกว่าหาลอกลายต่าง ต no no no. ¿no? ั้งแต่ป <thấy chưa> ่วนคามกว่าไรเนี่ยงานเนาะไทยของว่าโหนทางนี่กันเนาะเรียกว่มาแทงนี่ก็ฝนตกนี่กันเนาะแต่ก็เรียกว่าห้องว่าฝนตกนะ่ยงานเนาะพี่น้องไทยเขาจะมาฝนตกในงานเนาะมาตกเจิ่งเขานะตกนี่ยก็ฝอเนาะฝนนี่ยครับตอโอก็ตกฝนตกในงานเนาะฝนตกนะครับฝนตกก็ฝนตกในงานเนาะรอถลลนในงันเนาะ ลอทอรถนะ่ยครับแล้วก็ชอโอนอนชนรถชนเนี่ยเนาะรถชนก็แปลว่ารถผ่ากันนั่นกันละเนาะกันไหนกันมาผ่ากันนีในงานเนาะไทยของว่ารถชนนะ่ยครับรถชนกันอย่างจริงจังเนี่ยก็แปลว่ารถมาผ่ากันเฮี้ยงอะไรนะครกันละเนาะปลาอะไรในกันเนาะนอโอมนนมคอโอนนคนไม่โดนค้อนนมค้นนี่ยก็นาะโนมค้นก็แปลว่าโนม น้ำนมเนี่ยไงเนาะน้ำนมเอแอบเนึ่ยไะนะอันนี้ค้องมานมข้นหวานนี่ไงเนาะก็หวานนี่ยไเนาะมันเจียมค้องมานมข้นหวานนี่ไงนมข้นนี่ก็ประมาณนมเนี่ยไงเนาะคอโอนคนไม่โท้อคนหออาหาคนหาในกระนาะค้นหาก็แปลว่าโซคานะไงเนาะมันจึงว่ากวนหายกาในป่าเถิ่นลึกแล้วก็เปิ้ลเนี่ยไงจอมหาเนี่ยไงเนาะไทยค้องว่าคนหาเนี่ยค่ะ ขอโหนคนโหนานาไม่หน้ารออาก็รักคนน่ารักเนี่ยไงเนาะคนน่ารักก็บอกว่าคนห่างลีเนะกันนะห่างลีหน้าตาห่างลีนะอันนี้นะส้าก็ในหน้าตาห่างลีนะอันนั้นก็มาก็ในหน้าตาห่างลีนะน่ารักเนี่ยไงกีน้องไทยขอว่าน่ารักเนี่ยไงนาะน่ารักเนี่ยน่ารักจังเนี่ยก็บอกว่าน่าหักเตะเห็นยงไงเนาะบอ โอนอบ bon bon, ่นไม่เอกงบนนในกันเนาะจออ่างนอจังบ่นจังในกันเนาะบ่นจังก็บอกว่าขี้ป yup> ้องขี้หลาในกันเนาะอ่าอยู่ก็ไม่ไม่ไม่อะไรกะป้องกะหลาเมื่อที่ที่นงานนะไท่คล้องว่าขี้บ่นในกันเนาะอ่นแล้วก็มาบ่นจังนลยค่ะหอนอานาไม่โถหน้ายอโอ้นอยนไม่เอกยนหน้ายนนในกันเนาะ นายุ่นก็ปองมานายหิวนายเฮียงนั่กันเนาะมันจึ่งข้าวนขนาดเนาะนายหิวแม่ใครทำมาแล้วละนายหิวอ่ะเนาะไทยของว่านายุ่นนี่ครับของก็จิ่งในกันเนาะโอการในก็เป็นตอนเพิงถูกได้ตั้งตุ่เมมันในกันเนสระโอในมาตราเมกโกนสิงสระโอในกันเนาะเอาการก่อะไรว่าเพิกว่าเพิกอ่านเพิกเตรียมกับจังกันในกันเนพี่น้องค่ะเพราะว่ามาลิเพียเนี่ยในก็อย่าไปเพิก ลืมพึกเตียมกันนะใส่ไปพึกเตียมใจกันเนาะใส่ไปลืมพึกเตียมนะคะเพราะว่าพี่น้องขาตัวเยอะกว่าเตียมจ้ามกันเนาะไหวเตียมจ้ามไหวเตียมจ้ามเหมนพี่น้องขาติดป่องใจนะกันเนาะอยอะก็ติดไรกว่านี่กันเนาะช่างเจอพี่น้องขาตัวเยอะติดแหลมป่องใจในก็ถามว่าอะไรอยู่นี่ยกันเนาะยินจมพี่น้องขากูก็ก็กันเนาะช่างเจอพี่น้องขามาตัวใหม่ๆหม่ในก็บ่อไปเลยติดตา้มในก็ผักติดตาม ่องยูทูปขาแล้วก็พีเพจปุ่งขาวอีกนึ่งในแคนะาะจะเจอพี่น้องขาติดตามติดตามวยายเอาพโลวยายเอาในก็ให้เขามาเรียนตัดเศษในแคนาะเพราะว่าอ้ำเขามาเรียนตัดสศษนี่มันเต็มป่องใจนะกันเนาะกำเดินโหแล้วมาเรียนกลางเรียนกลางกับเรียนดังฟุ่นเรียนดังอะไรเนี่มันเต็มป่องใจนะกันเนาะปพรพี่น,น้นบองขาตัวจ้ำกูตอนกูตอนกูตอนในแต่ก็พี่น้องก็ต,กต,กตนนดกกิดอะไรกับกล้วยในแคนาะ เอาการยืนจมพิ no ค่ะกูก็ก่อในกรนอสักเจอพิ no ค่ะใครเปิดเินปันแห้งสร้างขาวก่ปันแหงมาอะอยู่ในกระอันพ้องค่ะหันเออก่อติเป็น Q R โค d ดปานขาวในกระนองพค่ะก็เอามือถือสแกนอย่าก่อปันแห้งเงินตองมาขาวก็อะไรในกระออีอตนำเกียร์เสียวะในกระอพี่พ้องค่ะใครปันแห้งสร้างขาวมาก็อะไรอยู่ในกระ โอกาสลาดกนนำมานำมาป้วนเลาวในกันเราก็ติดขึ้นเรื่อยๆกันเอาวครับวันที่ในก่อนเนี่ยนะปานน้นา,นามาโอกาสังเกลกว่าเรียเฮียนจอมกันเทียนอันใหม่ในกันเนอ่อยินจอมพี่น้องก็ก็คาใหม่สุงคา